สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับเอาคลิปนี้ครับผมล่างอย่างเดียวครับผมเลขล่างอย่างเดียวสูตรเดินดีเด้อครับผม เลขอาจารย์สายบุญครับพี่น้องที่จำได้ว่าครับผมเพิ่นให้งวดว่าหันครับ วิ่งล่าง8กับ1ประกบคู่85ครับผม แต้มล่างเข้าที่3เด้อครับผม สังเกตแต้มล่างเพิ่นจะเข้าช่วง3ตัวแรกเด้อครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้หาตัวจริงแต่ว่าเพิ่นจะเน้นไปที่3ตัวแรกครับผม แต้มล่างแม่นๆเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ถือว่าเป็น สุดยอดอีก แนวทางเลขล่างหนึ่งเซียนครับผม ครับ อาจารย์สายบุญวัดป่าเด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้มาแล้วครับผมเลขวิ่งล่างจะเป็นตัวไหนครับพี่น้องเนาะชุดประกบจะเป็นตัวไหนแล้วก็ เลขแต้มล่างจะเป็นตัวไหนครับมาเบิ่งไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมครับเลขล่างอาจารย์สายบุญ ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์เก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขล่างกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ โอ้อาจารย์เลขล่าง สูตรนี้เดินดีเนาะครับผม ครับ
ครับครับคือว่า ยังเดือดต่ออยู่ครับ
ขอให้เดินยาวๆอีกเนาะอาจารย์เนาะ ครับ
ครับ
5-6 งวดติดแล้วครับ
เดินต่อด้วย ครับของวันที่6
ครับ
เนาะ
เลขล่างแม่นๆเด้อครับพี่น้องนี่ ครับจะได้หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผม ครับ
ครับ วันนี้เนาะมันก็ ถ้าเลขเด่นเฮาเขาแล้วก็เลขแต้มเฮาเขามันสิเบิ่งง่ายๆคือบางหันมันเด่นแต้ม3ก้อนหมู่เลยตัวเดียวชน3แห้ง
แม่น ครับ
ครับ แต้ม3มันก็เป็น8 5 5 8เลยบางหัน
แม่น
ครับ วันนี้ก็ขอให้เลขเด่นเฮาเขาเด้อแล้วก็เลขแต้มเฮาเขาวันนี้ FC เฮาสิได้จับง่ายๆ
ครับผม
ให้มันเข้ามันลงตัวรถเอา เลขตัวนี้ วันนี้ให้ได้0นะครับ
วิ่งล่าง
ครับผม
0ครับผม
ที่จริงมันเฮ็ดได้2ตัวเด้อเดี๋ยวผมเอามาตัวหนึงครับสูตรนี้
ครับ
ครับวันนี้ผมเสียวเลขวิ่งตัวเดียวเพราะงวดที่แล้วเลขวิ่งตัวเดียวมันได้หามันมาประกบกันพอดี
ครับผม
ครับงวดนี้ตัวที่2เลขวิ่งอีกตัวหนึงคือ2ด้วยครับ
2ครับผม
ครับ0กับ2
0กับ2ครับพี่น้องเนาะ
ครับผมเอา
ตัวที่ได้8 ว่าหันที่ได้0ว่าอาจารย์
สายวิ่ง ครับสูตรที่ได้8กับ1น่ะที่กิ่งงวดนี้มันได้0 2ตัว
อ๋อครับ
ครับสูตรนี้คือได้0 2ตัวเลยครับเพราะว่า
ครับผม
มันเฮ็ด ลงที่10เบิด
ครับ ได้ 0 2 ตัว
มันก็ผมก็เลยว่า ถ้าเดินดีก็แสดงว่าศูนย์เด่นก่อนนี่
ครับผม
ครับเดินดีก็คือว่าศูนย์เด่นผมเลยเอาเลขวิ่งตัวเดียวมาอีกตัวหนึ่งคือตัวคือ2ครับผม
ที่ได้หาว่างหันเนาะครับผม
ครับแมนแบบวันนี้ไม่ได้2
ครับ เอา ประกบคู่ครับผม
จับผมจะจับจุดตามแต้มเด่นเด้อ FC ครับลองเบิ่งครับขอให้แต้มเฮาเข้าแล้วกันครับแต้มเฮาเข้าในเลขวิ่งเฮาเข้าในจังได้ก็ถึงวันนี้
ครับ แม่น
ครับเอาแต้ม
ครับ
09ครับ
09
02
02
80
80
ครับอันนี้หลักศูนย์เนาะ
ครับผม
วันนี้หลักสองก็92
92
72
72
68
68
วันนี้ มันเป็นเลขตรงได้เลยครับเด้อจับคู่มาให้หลักตรงแล้ว
อันนี้ตรงแล้วครับผม
เน้นตรงได้เลยครับเน้นตรงได้เลยครับเพราะว่าเบิ่งใส่กับเลขหลักแล้วมันสิเข้าเลขหลักตรงเลย
ครับ ครับ
ค่ะเนาะ กันนี้แยกสองคู่นี่มันสิหลายบ่
บ่หลายนะครับผม
เอากันเด้อกันแต้ม81กับ10ครับนี่ตัวกัน
81กับ10ครับ
บัดนี้เฮาบัดเดี๋ยวสิมาไล่แต้มให้ฟังเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
แต้มเด่นมี งวดนี้3สูตรชนกันเบิดเลย ผมได้ดึงออกมา4คู่เด้อมี9128ครับ
9 1 2 8
ครับ แต้มเก้าก็คือ09 72กับ81นี่แหละ
ครับผม
ครับแล้วก็แต้มหนึ่งเขาก็คือ992ตัวเดียวเลยแต้มหนึ่งคือ99 92กับ10ครับผม
ครับผม92กับ 10ครับ
เอาตัวนี้แล้วเนาะ เนี่ยไหนสี่คู่ด้วยครับเรื่องวันนี้
เห็นสี่คู่ครับผม
แบบสี่หางเลยแต้ม9ก็คือ09ครับ
ครับ09
แต้ม1 92
92
แต้ม2 02
02
แต้ม8 80ครับนี่แหละสี่คู่นี่แหละ
ครับ
หาหยิบลอตเตอรี่ไป FC ครับผมเพื่อมันมีโชคมีลาภกันเลขเด่นเขาเลขแต้มเขาก็ถือว่า ก็ให้ปังอีกเนาะ
แม่นอยู่ครับผม9128เลขแต้มครับผม ขอให้เดินต่ออีก
ครับ ครับ คันติดเลขดังก็ เลขดับก็เอาเด่นไว้เลยเด้อ FC มันสิเสียโอกาส
แม่นอยู่ ครับ
ครับผม เพราะว่า
เดี๋ยวจะเสียโอกาสครับผม
เลขดับ มันก็เสียให้เฮาเสียโอกาสเนาะ
เด่นชนดับเลือกเด่นได้ครับผมครับแต่มาเด่นมาแล้ว
ครับครับเลือกเด่นไว้ด้วย
ครับเลือกเด่นก่อน
ครับ
เอา อันเห็นอาจารย์ส่งรูปมาให้ครับผม อัน
ครับ
ที่ว่าเพิ่นนั่น ปูกระเบื้องฐานบ่ครับผม ฐานพระศิวลีครับ
ครับครับผมเอา ลงให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ผู้เพิ่นรบกวนมาเพราะว่าผม
ครับ
เมื่อวานนี้ครับผมได้เอา กระเบื้องแล้วก็เอาสร้างแล้วก็ได้ไปเฮ็ดนำกันกับเพิ่นครับผมกับสร้างปูกระเบื้องนี่ครับผม
ครับ
ปูกระเบื้องผ่านภาษีบาลี มันก็ยังบ่ทันได้เสร็จดอกมื้อนี้มันฝนตกหมู่บ้านมันไคแน่อยู่มันแดดร้อนก็เลยได้เฮ็ดอยู่
ครับ
ครับ
แล้วก็มี
ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผมอนุโมทนาบุญนำเด้อครับพี่น้องครับผม
ครับ ครับครับ
อันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเห็นอาจารย์ว่า มือเลขออกครับ <laughs> ไปหาปู่ <laughs> ครับ
ครับเลขหลวงตานี่แหละบ่เป็นเลขปู่ปราสาทนะเป็นเลขหลวงตาเฮานี่แหละวัดเฮาสร้างนี่แหละ
โอ้ โอ้อาจารย์ไปอีกวัดอันหนึ่งว่าครับผมบ่เป็นวัดที่ว่าวัดป่า
เลขหลวงตาเฮานี่แหละครับวัดสร้างพระศรีวลีนี่แหละเลขหลวงตาเฮานี่แหละ
อ๋อครับผม
เพิ่นนั่งเอาเพิ่นทำพิธีเอาวังเพิ่นให้มา785ผมก็เลยบ่ได้ลงเพราะว่ามันจ่อทึ่งอยากเบิ่งไปก่อนนั่นสินะ
ครับผม
แต่ว่าผมก็ส่ง ลงในไลน์ของ FC ของน้ำเชี่ยอยู่ ในไลน์ของผมนะ
อ๋อ ครับ
ครับผมมันก็มา858อยู่ก็เลยว่าตัวนี้คัน FC อยากตามเลขหลวงตาลองเบิ่งสิผมก็ได้มาแล้วครับผม
ครับผม
เลขหลวงตา
ครับ
เพิ่นให้มาแล้วเมื่อวานนี่แหละเมื่อวานผมไปเฮ็ดกระเบื้องเพิ่นก็ให้มานำแล้ว
โอ้ครับผม
เดี๋ยวผมสิลอง ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เสี่ยงลองเบิ่งกันจักคืนสองคืนก่อน
อ๋อได้เลยอาจารย์เสียงมาก่อนเนาะ
ก็ได้ ครับครับ
ครับ
ครับผมครับ
จังค่อยมาตามกันต่อได้ครับผมที่อาจารย์เพิ่น
หลวงตา
เอาไปเสี่ยงและฝันดีครับผม ครับ
ครับครับเพราะเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดวันศุกร์แหละยามมื้อแลงวันศุกร์พอดีวันเสาร์ผมก็ไป เอาสร้างไปเฮ็ด ปูกระเบื้องฐานพระศิวลีครับผม
ครับผมครับ
ก็ได้ได้ตัวเลขมานำ
เอาเผื่อเพิ่นเข้าอีกครับพี่น้องเนาะ อาจารย์
ครับ
ถ้าฝันดีจังใดโทรมาได้อครับผมจะได้ เอามาให้พี่น้องที่เบิ่งไปนำกันนำ แต่ว่า
ครับผมครับ
ถ้า พี่น้อง FC ตามอาจารย์สายบุญจะรู้แล้วครับผมว่างวดว่าหันเลขคำนวณเพิ่นเขาเด้อครับพี่น้องนี่ก็เป็นสูตรคำนวณแม่นๆครับพี่น้องเนาะ ครับจะเดินยาวต่ออีกบ่ครับผม งวดที่7ครับ
ครับ ครับผม
เอาเก่ามาเชียร์กะ ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมอันนี้ครับผมสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เลขล่างอาจารย์สายบุญครับผม ครับวิ่งล่าง0กับ2นะครับพี่น้องวิ่งล่าง0กับ2ครับ2ตัวล่าง09 02 08 92ครับผมอันนี้คือตัวเน้นได้ครับพี่น้องเนาะ09 02 80 92นี่ให้เข้ากับเลขแต้มของเพิ่นครับ ล่องๆก็จะเป็น72 68ครับกัน81กับ10ครับ เอา สำหรับเลขแต้มนะครับพี่น้องว่าหัน เข้าแต้ม3ครับผมครับเลขออก58 5บวก8เป็น13ครับผมเอาตัวสุดท้ายคือแต้ม3ครับพี่น้องเนาะงวดนี้ผลรวมเลข2ตัวของเพิ่นคือ9128นะครับผม9128ถ้าติดแต้ม9ก็จะมี09สิครับพี่น้องเนาะ72 81สิครับผม ครับติดแต้ม1ก็จะมี92ครับผม01 10ครับพี่น้อง แต้ม2ก็จะมี02ครับผม02แต้ม8ก็จะเป็น80ครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขปูเลขหลวงตาครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว ให้อาจารย์เพิ่นเสี่ยงก่อนเด้อครับผมครับให้เพิ่นเสี่ยงก่อนครับพี่น้องเนาะครับมีเวลาอยู่ครับผมให้เพิ่นเสี่ยงก่อนเพิ่นจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนเด้อครับผม อันนี้ก็ถือว่าตามเคสครับพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นฝันดีจังใดเดี๋ยวมาลงอีกครั้งหนึ่งครับผมเลขหลวงตาครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน1 ตุลาคม 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม วันนี้ก็ได้มา เฮ็ดฐานองค์พระศิวลีนะครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็ประทับอยู่ยังบ่มีฐานเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นศาลาวัด อันนี้ก็ เป็นศาลาใหม่ศาลาใหญ่กำลังสิสร้างเนาะ ครับสำหรับฐานองค์พระศิวลีก็ ตั้งใจว่าสิเฮ็ด ไว้หน้าศาลาวัดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ มาเฮ็ด กับสร้างเนาะครับเนาะเอาสร้างเพิ่นมาซอย ปูกระเบื้อง ฐานองค์พระศิวลี ครับผม กราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับ ผู้ใจบุญร่วม เฮ็ดร่วมสร้างฐานองค์พระศรีวลีนำกันนะครับเนาะ ครับผมนี่ก็เป็นบริเวณวัดเนาะ วันนี้ก็บรรยากาศก็ ถือว่าแดดร้อนแห้ง ครับผมบ่มีฝนก็เป็นใจอยู่แต่ว่าก็ถือว่าร้อน กราบอนุโมทนาสาธุสาธุบุญกับผู้ใจบุญทุกท่านนะครับเด้อ สาธุสาธุครับ
โอ้บ่ได้ นี่แหละถูกต้องแล้ว